นะครับเรานั่งใส่หน้ากากกันตอนนี้เคยมีใครคิดบ้างไหมพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นคนที่สอนพวกเราว่าปิดทองหลังพระแต่ท่านเนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันที่โควิดระบาดทั้งประเทศเนี่ยทุกคนตั้งหลักกันไม่ติดแต่พระเจ้าอยู่หัวน่ะท่านทรงพระราชทานรถตรวจเชื้อโควิดเป็นห้องแลบในตัว ทุกจังหวัดทั่วประเทศทุกจังหวัดทั่วประเทศหมายความว่าถ้าตรวจเชื้อแล้วพบเชื้อแล้วบ้านนี้ติดเชื้อแล้วต้องรีบล็อกหมู่บ้านไม่ให้กระจายเชื้อไปที่อื่นถ้าไม่มีรถคันนี้ก็หมายความว่าคุณต้องรออีกเจ็ดวันสิบสี่วันคนตรวจเชื้อจะมาแล้วค่อยมาปิดหมู่บ้านซึ่งมันไม่ทันถ้าจะอยู่หัว สีรษะพระเทรัพย์คือเงินท่านเองเงินส่วตัวเนี่ยสองพันกว่าล้านนะสองพันกว่าล้านซื้อวัคซีนแจกทั้วหมดเลยทั้งประเทศเลยกระทรวงสาธารณสุขจากทีมแพทย์ทีมรพรสตทีมอ,มอสมทีมกำนันที่เหญ่บ้านผมบอกได้ว่าด้วยความภูมิใจขอบคุณกำนันที่เหญ่บ้านขอบคุณลงรพรสตกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณ,คณกระทรวงมหาดไทย ขอบคุณอพอมออ,พอมอประเทศไทยติดโควิดเหมือนกันแต่เสียชีวิตน้อยมากประเทศมหาอำนาจที่เขาผลิตยาผลิตวัคซีนไว้ขายเราเนี่ยคนเขาตายมากกว่าประเทศไทย20สบเท่า20สบเท่า มีคนที่มีปิดทางลังคาแบบเพื่อจะอยู่หัวแบบบ้านเราวันที่เราปิดและตรวจสอบพบเชื้อเนี่ยและตรวจกันเข้มข้นเนี่ยทําให้การแพร่เชื้อน่ะกระจายน้อยลงแล้วคนไทยก็ตายน้อยมากท่านเนี่ย,ท,นนยทั้งร่างถึงนี้หมดเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงหมดพรากลุ่มห0ศูนย์แปดในเอเชียเนี่ยเอเชียทั้งหมดเนี่ย เราอาเซียนเนี่ยนะครับสิประเทศเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่มีโรงงานผลิตวัคซีนแม้แต่ประเทศเดียวยกเว้นประเทศไทยแล้วท่านรู้ไหมว่าใครเป็นคนสร้างโรงงานวัคซีนพระเจ้าจอยู่หัวรัชกาลที่9ก่อนท่านสิน้นพระชนม์สวรรคตสามปีท่านจะตาทิพย์เห็นเห็นเห็นหเห็นยานล่วงหน้าไม่รู้ท่านนําเงินส่วนพระองค์ของรอยล้าน มาเริ่มก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนแล้วก็ให้รัฐบาลตอนนั้นน่ะเอาเงินมาทำต่อให้ครบท่านสวรรคตรไปปี63หลังจากนั้นสองปีโควิดมาเยือนเมืองไทยโรงงานวัคซีนประเทศไทยเสร็จแล้วประเทศไทยสามารถผลิตโรงงานวัคซีนเองได้ในประเทศไทยพอผลิตได้แล้วล็อตแรกที่ผลิตได้คนไทยได้ฉีดก่อน ที่เหลือตามโควตาต้องส่งไปออกที่อื่นเพราะเราผลิตมากินนะเราไม่ได้คิดค้นสูตรเอง